สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรู้เพื่อให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพตนเอง และได้เตรียมพร้อมเตรียมตัวป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ และในตอนท้ายคลิป ผมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบอีกสองเรื่อง ก็ขอให้ติดตามฟังกันไปจนจบคลิปนะครับ ในวิชาโหราศาสตร์ไทย มีตำแหน่งของเรือนภพในดวงชะตาที่จะบ่งบอกเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ นั่นก็คือภพมรณะ และบางตำราก็ให้มีภพอริอีกหนึ่งเรือนภพ เป็นตัวบอกเหตุเกี่ยวกับโรคภัยด้วยเช่นกัน แต่ผมจะให้อีกหนึ่งเคล็ดลับการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับโรคภัยนั่นก็คือ เมื่อท่านผูกดวงชะตาแล้ว ในดวงชะตาของท่านมีดาวมฤตยูร่วมกับดาวดวงใดในดวงชะตา ท่านก็จะต้องระวังมีโรคนั้นเป็นโรคประจำตัวของท่าน ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าดวงของตัวเองมีดาวอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์วิธีการผูกดวงชะตาของตัวท่านเองให้เอาไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้ คราวนี้เรามาดูกันว่าเมื่อผูกดวงชะตาแล้ว ในดวงของท่านมีดาวมฤตยูร่วมกับดาวอะไร ท่านก็จะมีเกณฑ์มีโรคภัยเกี่ยวกับดาวดวงนั้น โดยสัญลักษณ์ของดาวมฤตยูก็คือเลขศูนย์ และเมื่อท่านผูกดวงชะตาของท่านมาแล้ว มีดาวมฤตยูร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งตัวแทนของดาวอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่ง และโรคภัยที่เกี่ยวกับดาวอาทิตย์ก็คือ โรคเกี่ยวกับสายตา ความดัน หลอดเลือด และโรคหัวใจ สำหรับท่านที่ผูกดวงชะตามาแล้ว มีดาวมฤตยูร่วมกับดาวจันทร์ ซึ่งตัวแทนของดาวจันทร์ก็คือเลขสอง และโรคภัยที่เกี่ยวกับดาวจันทร์ก็คือ ระบบน้ำระบบของเหลวในร่างกาย เช่นน้ำเลือด น้ำหนองมีปัญหา เป็นโรคทางผิวหนัง ผื่นแพ้ต่างๆ สำหรับท่านที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวมฤตยูร่วมกับดาวอังคาร ซึ่งตัวแทนของดาวอังคารก็คือเลขสาม และโรคภัยที่เกี่ยวกับดาวอังคารก็คือ ระบบทางเดินหายใจ โรคปอด โรคถุงลมโป่งพอง โรคเกี่ยวกับมือเท้าแขนขา การเคลื่อนไหวของร่างกาย โรคที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศ และโรคที่เกี่ยวกับข้อต่อต่างๆของร่างกาย สำหรับท่านที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวมฤตยูร่วมกับดาวพุธ ซึ่งตัวแทนของดาวพุธก็คือเลขสี่ และโรคภัยที่เกี่ยวกับดาวพุธก็คือ ภายในช่องปาก ระบบทางเดินอาหาร ลำคอ ลำไส้ ม้าม ถุงน้ำดี ไขมันในเส้นเลือด โรคเกี่ยวกับสมอง และสำหรับท่านที่ผูกดวงมาแล้ว มีดาวมฤตยูร่วมกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งตัวแทนของดาวพฤหัสบดีก็คือเลขห้า และโรคภัยที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีก็คือโรคเกี่ยวกับสมอง โรคกระเพาะ โรคหัวใจ โรคเครียด สำหรับท่านที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวมฤตยูร่วมกับดาวศุกร์ ซึ่งตัวแทนของดาวศุกร์ก็คือเลขหก และโรคภัยที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ก็คือโรคไต โรคกระเพาะปัสสาวะ ปวดเส้นเอ็น ปวดหลัง นิ่ว มดลูก ต่อมลูกหมาก และโรคทางใจ เมื่อผูกดวงมาแล้วมีดาวมฤตยูร่วมกับดาวเสาร์ ซึ่งตัวแทนของดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ด และโรคภัยที่เกี่ยวกับดาวเสาร์ก็คือโรคที่เกี่ยวกับกระดูก กระดูกหัก กระดูกแตก โรคซึมเศร้า วิตกกังวล เครียด โรคจิตประสาท อัมพฤกษ์อัมพาต โรคที่เกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดง สำหรับท่านที่ผูกดวงมาแล้วมีดาวมฤตยูร่วมกับพระราหู ซึ่งตัวแทนของพระราหูก็คือเลขแปด และโรคภัยที่เกี่ยวกับพระราหูก็คือโรคที่เกี่ยวกับตับ ปอด โรคลมภายในร่างกาย ประจำเดือนไม่ปกติ ไข้ทับระดู ไส้เลื่อน ระบบสืบพันธุ์ภายใน สำหรับท่านที่ผูกดวงมาแล้ว มีดาวมฤตยูร่วมกับดาวพระเกตุ ซึ่งตัวแทนของพระเกตุก็คือเลขเก้า และโรคภัยที่เกี่ยวกับพระเกตุก็คือ โรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทสั่งงานในร่างกาย เส้นประสาทต่างๆทำงานไม่สมบูรณ์ เป็นโรคแปลกๆ หลงลืม ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า เป็นโรคเกี่ยวกับปลายประสาทอักเสบ สำหรับท่านที่ผูกดวงมาแล้ว มีดาวมฤตยูกุมลัคนา หรือถึงลัคนา ต้องระวังโรคร้ายแรงต่างๆ รวมทั้งโรคริดสีดวง โรคตามช่องโพรงต่างๆตามทวารในร่างกาย และในวันนี้ ผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทย ที่จะแจ้งให้ท่านทราบอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ ผมมีกลุ่มเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มปิด ที่เมื่อก่อนผมเปิดกลุ่มให้เข้ามาเรียนได้ฟรี ซึ่งก็เปิดมาประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ ก็มีคนเข้ามาเรียนประมาณ สี่พัน กว่าคน แต่ก็ปรากฏว่าคนส่วนมากที่เข้ามาเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนรู้กัน ทำให้จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็เลยตั้งกฎขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนก็ต้องเสียค่าเข้ากลุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เผื่อว่าเสียตังเรียนกันแล้วจะได้ตั้งใจเรียนกันมากขึ้น แต่เงินจำนวนนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมสอน เพราะคุณสามารถนำไปใช้ในการดูดวงให้ตนเอง หรือจะนำความรู้นี้ไปทำเป็นอาชีพ เป็นหมอดูทำนายดวงชะตาก็ได้ แค่ดูดวงให้ลูกค้าหนึ่งคนคุณก็ได้ค่าสมัครเรียนคืนแล้ว แต่ประเด็นหลักๆที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็คือ ผมอยากให้คนไทยได้มาเรียนรู้ในศาสตร์นี้กันให้มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตของทุกท่านได้จริงๆ สำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้าเรียนก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรก ให้ท่านโอนเงินไปที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ หก แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ชื่อบัญชี นายฐิติพันธ์ จากนั้นก็ให้ไปแอดเป็นเพื่อนกับผม ใน เฟซบุ๊ค ที่มีชื่อว่าลุงโจ๋โหรา แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้าไปที่กล่องข้อความใน เฟซบุ๊ค ของ เฟซลุงโจ๋โหรานะครับ จากนั้นผมก็จะเชิญท่านเข้าไปในกลุ่มเรียน แล้วท่านก็สามารถเริ่มเรียนก็ได้เลย และในเรื่องที่สองที่จะแจ้งให้ทราบกันก็คือ ตอนนี้ผมกลับมาเปิดรับทำนายดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีค่าครู เก้าร้อย บาท ใช้ระยะเวลาในการดูไม่เกินหนึ่งชั่วโมง โดยดูผ่านทางช่องทางไลน์ ถ้าท่านใดสนใจก็ให้แอดไลน์ไปที่ เจ โอ อี ห้าหนึ่งสี่สอง นอกจากนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็ยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน เฟซบุ๊ค Page ที่ชื่อว่า ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ก็จะมีเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ และเรื่องอื่นๆมาโพสต์ให้กับทุกท่านเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม